สุขของเราที่บ้านของเรา เช้าวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้โห เสด็จแล้ว แม่นางเสด็จแล้ว ฟ้าวอีลุอีลุน ย้านบ่เห็นบรรยากาศช่วงเช้าอยู่กับบ้าน โอ้ย จังหวะดีแท้ๆ ฝนตกลงมา แลงวานนี่ น้ำห้องนาเลยบัดนี้ ปลากระบ่อนบัดนี้อยู่สระน้อย อ้าว ในคุ้มบ้านเพิ่นก็เสียงพิณเสียงแคนเสียงดนตรีมาแล้วบัดนี้ โอ้ เป็นตาหาวใส่ดองๆแท้เนาะ สุขของเราที่บ้านของเรา บรรยากาศยามเช้า ลมพัดแผ่วๆ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศา ช่วงเช้า โอ้ ต้นกัลปพฤกษ์หมดแล้ว โรยแล้ว ต้นอีกชื่อหนึ่งว่าซากุระเมืองไทย ตอนนี้โรยแล้ว หนึ่งเดือนเท่านั้นเองที่มันเบ่งบานให้ความสวยงาม ตอนนี้ร่วงโรยแล้ว อ่ะ โอ้ เห็นน้ำเห็นท่า องค์ให้นากะ ความซุ่มเย็นมาแล้วบาดนี้ อ่ะอ่ะ ยันทางปุ่นมันจื้น ก็เลยต้องมาทางนี้ หลังคาแค อ่ะ โอ้ คุ้มบ้านก็ได้ ดนตรีไหม โอ้ย หูยิน อยู่แมวน้อยต้องต้นต้องต้นไปแล้ว เออ เอาแมวมาเลี้ยงนำ อืม ทาสแมว ทาสแมว